สวัสดีค่ะทุกท่านคะดิฉันออนอุมาสืบญาตินะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการ Organo Go Coffee on Tour ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวของคนที่ดื่มกาแฟสุขภาพ ผสมเห็ดหลินจือ Organo Go มานำเสนอให้กับทุกท่านได้ฟังในวันนี้นะคะ ซึ่งมีล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันกับทุกท่าน เขาเหล่านั้นทานแล้วดื่มแล้วรสชาติเป็นยังไง ผลลัพธ์ของการทานกาแฟสุขภาพออร์แกโนโกแล้วดีอย่างไร เขาจะมาร่วมแบ่งปันให้กับทุกท่านได้ฟังกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ ภูมิใจนำเสนอนะคะ ลูกค้ารายใหม่ที่ประทับใจในสินค้า Organo Go ของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรนะคะ
อำเภอบ่อทองค่ะ
อำเภอบ่อทองนะ ส่วนของเกษตรสุวรรณ
จากหมู่ 4เกษตรสุวรรณ
หมู่ 4 เกษตรสุวรรณแน่นะคะ OG มาถึงไกลถึงนี่เลยทีเดียว ก็มีพี่สุนะคะมาได้รู้จักกับพี่สุพี่สุทานกาแฟ Organo Go ด้วยสุพรีมแล้วก็ Organic green tea ชาเขียวของเราเนี่ยนะคะ ทานมากี่ ชุดแล้วคะ
ก็เข้าชุดที่สองแล้วค่ะ
อันนี้ชุดที่2นะคะ วันนี้มารับสินค้านะคะ ชุดที่2แล้ว ทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่า ระบบร่างกายก็คือดีมากเลย คือตอนแรกน้ำหนักมันจะมาก
ดียังไง
แล้วพอมาทานตัวนี้
มากมากมากนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ60 61 62กิโลตอนนี้เหลือ
61 62 กิโล
58แล้วอะจ้ะ
ตอนนี้เหลือ58กี่วันกี่วัน
กี่วันก็กินมามันมีกล่องมันมี20 ซองใช่ไหมคะ
20 ซองค่ะ
แต่นี้สองคนกับแฟนน่ะคือแฟนก็จะกินด้วย
แฟนทานด้วย
ก็จะหมดประมาณ ไม่ถึงไม่ยังไม่ทานยังไม่ถึงครึ่งเดือนว่างั้นเถอะสองคน
ทานวันละกี่ซองคะ
ซองเดียวค่ะ
อ๋อวันละซอง2 คน
แล้วชา ด้วยค่ะ
ชาด้วยค่ะ
เช้าเช้าเราจะไปทำงานเนี่ยเราคือเราทานกาแฟก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ไปทำงานพอเขาจะทานตัวนี้มันจะมีเรื่องระบบเรื่องขับถ่ายระบบ ควบคุมอาหารว่างั้นเถอะเนาะ
อืม
ปกติแล้วจะทานอาหารไปอย่างเงี้ยบางทีขับถ่ายไม่เป็นเวลา
อ๋อค่ะ
แต่พอมาทานตัวนี้ เรื่องขับถ่ายก็จะดีเหมือนเขาขับอะไรออกมาแบบในตัวเรา
ช่วยดีท็อกล้างลำไส้
ใช่ มันจะเป็นออกมาเป็นลูกๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะปนปนกันมา
ใช่ใช่ อ๋อ
ก็คือตัวนี้ก็คือกินแล้วรู้สึกว่าดีมากเลยเพราะมัน ระบบขับถ่ายก็ดีแล้วก็ ตัวมีความรู้สึกว่าตัวเบาเนาะทานไปแล้วมันดีกับตัวเราอ่ะ
อืม
ดีกว่า
น้ำหนักก็ลงระบบขับถ่ายก็ดี
อ่า อ่า
เดี๋ยวนะตอนนี้น้ำหนักก็เท่ากับลงไปประมาณ4กิโลแล้ว
อ่า อ่า
4กิโลแล้วถ้าเทียบจำนวนกล่องที่เอาไปก็แค่สอง
สองสองอ่า
สัปดาห์ ถึงไหมคะ
น่าจะถึง
ประมาณ2 สัปดาห์ลงไป 4 กิโล
อ่า เพราะกิน กันสองคนเนอะแล้วแฟนก็พุงจะยุบยุบแล้วด้วย
อืมพุงก็ยุบด้วย
พุงเขาก็จะยุบยุบ
แล้วระบบการนอนหลับการพักผ่อนเป็นไงเป็น
ดีดีดีมากเลยค่ะก็คือก็หลับ
ดี หลับลึกดี
หลับลึกดีค่ะ
ตื่นสบาย
สบายค่ะ
บ่ายไม่ง่วงด้วย <laughs> นะ
อ่า <laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็จะควบคุมที่ดีก็คือควบคุมอาหาร
ยังไงบ้างคะ
ใน
รู้สึกไม่หิว
รู้สึกว่ากินสองตัวนี้รู้สึกว่า เราก็ทานอาหารครบหมู่นี่แหละแต่เรารู้สึกว่าเราจะทานแบบไม่มากอ่ะคือไม่เยอะเหมือนที่เราไม่ได้ทานตัวนี้มาก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนมากก็จะหิวหิวจุกหิวจิกอะไรอย่างเงี้ยพอมาทานตัวนี้ก็คือ ไม่ค่อยจะหิวเท่าไหร่
อ่า
เราควบคุมอาหารได้ด้วย
อ่า
อ่า
มันทำให้รู้สึกอยู่ท้องไม่เพลียไม่โหยควบคุมอาหารได้ก็เฉยๆด้วยโอ้โห
อ่าใช่ กระฉับกระเฉงดี อ่า
confirm เลยนะคะวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ